สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านผู้ชมครับ <coughs> จะมาพูดเรื่องที่พี่พัชนีไม่อยากจะพูดสักเท่าไหร่นะครับ
อยากพูดทุกเรื่อง
เนี่ย <laughs> โดยสไตล์ของพี่พัชนีนี่ชอบที่จะพูดเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะฮะมันเป็นแบบเขาเรียกอะไร
ใช่ค่ะ คือไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นเขาไงไปพูดเรื่องชาวบ้านพี่ไม่ชอบยุ่ง
ครับ แต่อย่างที่ว่านะฮะหลายๆท่านก็ถามกันมานะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยนะฮะพี่พัชนีก็จะ
อืม
ซึ่ง บางทีก็ต้องพูดนิดหนึ่งนะฮะนะครับ
ใช่จริงๆพี่ก็ไม่นั่นเพราะพี่เป็นทอม
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับ วันนี้นะฮะ
พี่ไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสนใจแต่เงินอย่างเดียว
นะครับแต่วันนี้จะพูดยังไงก็ต้องบังคับพี่พัชนีนะฮะนะครับของคนคนนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวอย่างของคนที่มีปัญหา
อืม
ความเลิฟความรักนี่นะฮะ
อืมอืม
ก็และเป็นปัญหาซึ่งจะชี้เฉพาะไปเลยนะครับว่า น่าจะเป็นปัญหาที่ความรักที่เกิดมาจากความขี้หึง
อืมใช่ค่ะ
นะฮะ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูมือของคนคนนี้ซึ่งเป็นมือที่ได้รับการขออนุญาตจากเจ้าของมือมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะต้องขอหมดค่ะ
เขาประสบความรักเพราะความขี้หึงอย่างไงนะฮะ
อืมค่ะ
ท่านผู้ชมที่เป็นผู้หญิง
อืม
นะอันนี้น่าจะเป็นผู้หญิงนะฮะที่เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะผู้หญิงผู้หญิง
ดูมือตรงนี้นะฮะถ้ามือตัวเองมีลักษณะแบบนี้
อืม
ก็จะหาทางบรรเทายังไง
อืม
หรือถ้าคุณผู้ชาย
อืม
ดูแฟนของตัวเองมีเป็นมือแบบลักษณะนี้ นะฮะทุกอย่างจริงมันแก้ปัญหาได้นะฮะ
อืมอืม
ถ้าเรารู้ล่วงหน้าก่อน
อืม
เราก็จะค่อยๆใช้ พุทธศาสนาหรืออะไรแล้วแต่มาช่วยกล่อมเกลานะฮะให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะฮะปัญหาอาจจะบรรเทาได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าโดยโครงสร้างของนิสัยเป็นแบบนี้อยู่แล้วโดยไม่ปล่อยให้ไปตามยถากรรม มันก็จะเป็นเช่นนี้แหละ
อืมอืม
คือปัญหาความรักซึ่งอาจจะต้องจบโดยแบบไม่ happy ending นะฮะ
อืมค่ะ
อ้าวให้ดูนิดหนึ่งแล้วกัน
อืม
นะครับ
นะคะ
เป็นวิทยาทานนะครับ
ค่ะถ้ามาถามพี่
ครับ
นะคะ
ครับ
พี่ก็จะดูให้เฉพาะตัวของคุณจะไม่ไปก้าวล่วงถึงบุคคลที่สาม
ครับ
อย่างเช่นขณะนี้แฟนหนูมีเมียน้อยไหม เราจะไปตอบเขาไม่ได้เราดูกันสองคนเราจะพูดว่าความรักขณะนี้ของคุณไม่ happy นะคะแล้วจะไม่ happy ไปกี่ปี
ทำไมเขาอยากจะรู้ว่าแฟนเขาเป็นมีเมียน้อยเขา
ถ้าพี่พูดบอกว่าแฟนเขามีเมียน้อยพี่ก้าวล่วงไปถึงคนที่สามป่ะ
ก็กล้าอยู่
อ่ะ
แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับตัวเขาไงเขาอยากจะรู้ไง
พี่จึงใช้คำพูดว่าเรื่องความรักของคุณขณะนี้ไม่ happy ไม่ดีกว่าเหรอ
มเพราะ ก็รู้เป็นในๆนะฮะรู้เป็นในๆครับ
ค่ะก็ไม่ happy อ่ะ นะคะไม่ happy คือไม่มีความสุข แต่พี่ไม่ได้เอ่ยไปถึงสามีคุณ
อืม
แค่นี้คุณก็ต้องรู้จะให้ไปเจาะถึงขนาดนั้นเหรอใช่ไหมคะว่าอุ้ยขณะนี้สามีคุณกำลังมีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ
อืม เออ อืม
จริงๆขณะนี้คุณไม่ happy เอาไปดูลายมือนะคะ
เอออืม
นะคะ จริงๆแล้วต้นเหตุเนี่ยนะคะ
ครับ
เส้นนะคะเส้นเนี่ย นะคะเส้นถ้าในลักษณะนี้อ่านได้เลยว่าปัญหาเรื่องความรักทั้งนั้นเห็นไหมคะ
แล้วเกี่ยวกับความขี้หึงด้วยใช่ไหมฮะหรือยังไง
เส้นออกมาจากอังคารต่ำเห็นไหมคะ
ครับ ความรักนะ
เส้นพวกนี้ออกมาจากอังคารต่ำดูอังคารต่ำค่ะ
ดูความรักนี่เขาจะดูตรงไหนเป็นหลักฮะ ดูอังคารต่ำก็คือนี่อยู่อังคารต่ำอยู่บริเวณไหนครับ
ดูอังคารต่ำ อังคารต่ำอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ฮะ
ตรงนี้เป็นเนินศุกร์
อาณาเขตเนี่ย
ตรงนี้เนินศุกร์ก็รอยพับนี่ไง
นี่เนินสุก รอยพับตรงนี้นะฮะ
ประมาณนี้นะคะค่ะ
นี่นะฮะรอยพับตรงมือซ้ายนะฮะ
ใช่ค่ะ
มือซ้ายนะครับ
เรื่องคู่ครองต้องดูที่มือซ้ายเห็นไหมฮะ
อาณาเขตจะมาถึงตรงไอ้ตรงเส้นชีวิตใช่ไหมฮะที่ว่าจากอังคารต่ำ
ใช่อังคารต่ำไม่ได้ดูที่เส้นชีวิตเส้นชีวิตมันจะคุมไปจนถึงเนินศุกร์แต่
ครับ ครับ แต่จะดูตรงนี่นะฮะตรงร่องๆตรงนี้
ดูตรงเนยเนื้อเนี่ยฮะ แต่จริงๆแล้วเรื่องความรักเนี่ยมันก็คุมหมดอะทั้งอังคารต่ำทั้งศุกร์
อ่าครับ
ศุกร์มันก็คือความรักช่วงวัยเด็ก
วัยเด็กน้อย
นะคะเห็นไหมฮะคุณเก่งเขายังมี
ครับ
victory ยังมีเงินน่ะเห็นไหม
อืม
เงินเขาเดือดร้อนที่ไหน
อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นชีวิตเขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงินแต่เขาเป็นคนที่ละเอียดมาก
อืม อืม
ร่องผิวหนังละเอียดยิบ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 เห็นไหมฮะไม่ใช่ร่องผิวหนังขอโทษทีเส้นละเอียดยิบยิบยิบอย่างเงี้ย
อ๋อที่ เส้นละเอียดนี่หมายถึงขี้หึงเหรอฮะ
แล้ว นะฮะเส้นเนี่ยเส้นมันยิบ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 อย่างนี้ด้วย 1 2นะคะมือนิ่มเหลว
ครับ ครับ
3ลายมือขาดด้านซ้าย
อืม
ก็คือว่าเป็นคนที่รักมาก
อืม
นะคะจะมือนี้ถ้าลายมือขาดธรรมดามือธรรมดายังไม่เท่าไหร่แต่มือนิ่มเหลวปุ๊บลายมือขาดมันกลายเป็นคน
อืม
ขี้หึงไปเลยรวมกับเส้นที่จุกจิกจุกจิกแล้วแฟนเขาเนี่ยแยกกันอยู่ไปไปมามาเห็นไหมฮะ
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมฮะเส้นคู่ร้าว
อืม อืมอืม เส้นคู่มีอืม
ฉะนั้นเขาจะมีปัญหาไม่สบายใจอยู่เรื่อย
คือต้องดูเป็นองค์รวมทั้งหมด
ๆใช่
ใช่ไหมฮะอืม
ก็บอกว่าแฟนคุณก็ดีนี่นะเงินทองก็มีใช้
ครับ
คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแล้วคุณจะไปรักเนี่ยเราไม่เรียกว่าขี้หึงก็ได้เราเรียกว่าเส้นรักมาก
อืม
ใช่ไหมฮะ
ก็ถึงขี้หึงกันแหละครับ
ใช่แล้วตัวเขาก็เองก็มีปัญหาสุขภาพ
เออ
เห็นไหมฮะเนี่ย
อื
ฉะนั้นผู้ชายเนี่ยพี่ถามคุณเก่งเลยคุณเก่งก็เป็นผู้ชาย
ม ครับ ครับ
คุณเก่งชอบผู้หญิงที่ไปจุกจิกจุกจิกไหม ป่านนี้เธออยู่ไหน14 โมงบอกจะถึงบ้านนี่4:09แล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย
โอ้ โอ้ ไม่ได้เลย
ไหวไหม
ไม่ไหวฮะไม่ไหวฮะคือ
มันไม่ได้อ่ะ
ยิ่งไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าโดย ทั่วๆไปผู้ชายนะฮะผู้ชาย
ใช่จะไม่มีแม่มาอยู่คนหนึ่งก็พอแล้ว
จะ ผู้ชายโดยทั่วไปเขาจะเป็น ผมคิดว่านะฮะคือมันจะมีแค่ช่วงหนึ่งอะตรงช่วงแบบว่าเริ่มรักนี่อาจจะเฮ้ยเยอะหน่อยแต่ว่าพอผู้ชายนี่พอปุ๊บหนึ่งจุด
อ่า อืม ใช่
concentrate มันจะไปอยู่ที่เรื่องของงานละ
ใช่ใช่ใช่
มันจะมีเพราะว่ามันจะมีความสุขของเรื่องงาน
ใช่ไม่งั้นงานก็ไม่ก้าวหน้า
ใช่ฮะพออะไรมาขัดขัดนิดหนึ่งนิดหนึ่งอะยิ่งอย่างผมเนี่ย
อืม
อะไรที่มันจุกจิกจุกจิกนี่โหจะมึนมากเพราะว่ามันต้องอาศัยเวลา
ใช่อย่างเก่งทำงานเนี่ยมันไม่มีงานที่มันจะเป๊ะหรอกว่าเป็นอย่างนั้นคนทำธุรกิจมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่นี้เธอจะต้องถึงบ้านตอนนั้นตอนนี้มันทำไม่ได้
ตอน ฮะ ใช่ ใช่ ครับ
นะคะฉะนั้น
อืม
มันไม่ได้นะคะฉะนั้น
ครับ
เนี่ยนะคะถ้าท่านสุภาพสตรีเนี่ยนะคะก็ดูลายมือดูเนี่ยรายการนี้อยู่ก็ต้อง
ครับ ถ้ามือของท่านผู้หญิงสมมติเป็นผู้หญิงนะฮะ
อ่าฮะ
เห็นว่ามือตัวเองมีลักษณะนี้ยัง
ต้องแก้ไข
รู้จักตัวเองดีแล้วอันนี้เป็นข้อดีของการวิชาลายมือนะฮะคือรู้ตัวเอง
อ่า ใช่ใช่ ค่ะ
ไม่ต้องให้ใครว่าแล้วเออฉันโอ้โหฉันมีแววว่าเป็นคนขี้หึงแล้วเราจะแก้ปัญหาที่นี้ให้ตัวเองได้ยังไงครับถ้ารู้
ปล่อยวางถ้าปล่อยไม่ได้ต้องเข้าสู่การปฏิบัติ
ใช้การปฏิบัติธรรม
ใช้การปฏิบัตินะคะเข้าไปนั่งปฏิบัติไม่ได้ก็ดูใน YouTube ดูกฎแห่งกรรมดูอะไรทำให้จิตมันเคลิ้มนะคะแล้วก็ไปรับรู้การสอนจากวัดไหนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วเอาตรงนั้นมาใช้ที่ตัวเราเอง
มันช่วยได้ใช่ไหมช่วย
ช่วยได้ค่ะแม้กระทั่งการที่คนเราจะนั่งสมาธิแล้วก็สามารถที่จะ
ฮะ
เข้าไปถึง จุดที่สูงสุดของการบรรลุธรรมได้ก็ต้องเข้าสู่การปล่อยวางทั้งนั้น
อืม อืม
อย่างพี่เนี่ยที่เคยนั่งมาพี่ก็เอาความตายมาจับ
ครับ อืม
ต้องเอาความตายมาจับ
ก็พอเรารู้ปัญหาเราก็ไปหาครูบาอาจารย์ต่างๆนานาซึ่งเขาอาจจะเผยเขาจะบอกเคล็ดลับอะไรต่างๆนานาที่จะช่วยเราได้นะฮะ
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือการปล่อยวาง
อืมแล้วถ้าคุณผู้ชาย
อืม
เห็นแฟนตัวเองคนรักตัวเองเป็นแบบนี้
อืม
รู้ว่าเขาขี้หึงนะฮะ
อืม
คุณผู้ชายจะช่วยผู้อะไรผู้หญิงได้บ้างครับ
ผู้ชายเขาถ้าเขาทำงานเนี่ยเขาจะช่วยอะไรได้นะคะเขาจะช่วยอะไรได้บางทีเขาจะมามันยากอ่ะ
ยากใช่ไหม
มันยากถ้าเขาต้องทำงานเนี่ยมันคุณเก่งรู้ไหมว่าการทำธุรกิจเนี่ยสมมุติเราติดต่อจะไปรอผู้บริหารคนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่มีพอไปถึงผู้บริหารจะมานั่งรอเราอะ
อืม
<laughs> ถูกไหมฮะบางทีนั่งรอ2-3
ใช่
ชั่วโมง เนี่ยจะไปติดต่องานมันก็ไม่ใช่ง่าย
อืม ใช่ใช่
นะทุกอย่างมันยากหมดฉะนั้นคนเราก็ควรที่จะ
ก็จะต้อง
แล้วเนี่ยมือเนี้ยเป็นคนเครียดง่ายด้วยเห็นไหม
ครับ พอขี้หึงมันก็เครียดง่ายอยู่แล้วฮะ
แล้วเห็นไหมเส้นหลักเบลอ
แล้วสุขภาพก็จะตามมา
เส้นหลักก็เบลอละ
ใช่ไหมฮะ
เห็นไหม
มันเป็นผลพวงตามมาเลยเพราะฉะนั้น
แล้วชีวิตก็ไม่สุขเลย เห็นไหมฮะเนี่ยทั้งที่หน้าที่การงานอยู่ระดับสูงเห็นไหม
เออ อืม
แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้เลย
ตอนที่ผู้ชายก็หาเงินให้ได้อยู่แล้ว
ตัวเขาก็ทำค่ะ
อืม
นะฮะ ชีวิตก็ไม่มีปัญหาอะไรเดือดร้อนเขาจะเดือดร้อนเรื่องความรัก
ก็ตรงนี้แล้วก็
อืม
ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขแล้วเพราะเรื่องความรักเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แบบ
อืมอืมใช่ อืม
ที่มีส่ง
ทุกอย่างต้องปล่อยวาง
นะฮะ
ต้องปล่อยวาง
พูดยากแต่ก็ต้องทำนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเราบอกเฮ้ยพูดยากทำไม่ได้ทำง่ายเนาะเราก็เลยไม่ต้องทำเลยยังไงมันต้องทำฮะ
ยังไงก็ต้องทำทุกอย่างยากหมดในโลกนี้คุณทำธุรกิจก็ยาก
ใช่ฮะแต่มีอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ ตกใจ
ไม่ยากครับ
อะไรคะ
มาเรียนนี่ฮะมันไม่ยากจนเกินไปสำหรับ
ไม่ยากค่ะ
นี่นะฮะและหลายๆท่านนะฮะ
แต่ก็ไม่ง่ายค่ะ
พอมาเรียนนะฮะพอมาเรียนนะฮะเอาบางคนก็บอกไม่ง่ายแต่บางคนบอกโอ้โห คือพอมันรู้เคล็ดลับ
<laughs> แต่ต้องรู้ต้องเรียนให้ถึงค่ะ
เฮ้ยมันง่ายมากเลย นะฮะเลยขอเชิญชวนนะฮะเปิดแน่นอน
อืม
วันเสาร์ที่2มีนา
ค่ะ
เริ่มเป็นคอร์สของคอร์สวันเสาร์
ค่ะ
นะฮะเรียนไป9สัปดาห์นะฮะ
อืม
เรียนไป9สัปดาห์นะฮะ สัปดาห์ละ1วันแค่นั้นสำหรับวันเสาร์นะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งคู่ขนานกันไป
ค่ะ
คอร์สวันอาทิตย์เริ่มวันที่3มีนานะฮะ
ค่ะ
คุณจะอยากมาเรียนแอบกระโดดมาเรียนวันเสาร์ไม่ได้นะฮะ เรียนวันอาทิตย์ก็ต้องเรียนวันอาทิตย์ไปเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เราเคยบอกย้ำเตือนไปแล้ว วันอาทิตย์นี่นะฮะโอ้โหเหลือไม่กี่คนนะฮะที่จะรับได้นะฮะ
ศิษย์เก่าเยอะค่ะ
ครับวันเสาร์พอจะรับได้บ้างอีกนิดหนึ่งนะฮะเป็นพอเป็นขยุ่มขยุ่มซึ่งพอมันเต็มแล้วก็คือเต็มเลยนะฮะณวันที่เราอัดคลิปนี้ก็คือ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
วันที่
15
15นะฮะ
ค่ะ15 กุมภา
15 นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับก็ฝากกันไว้นะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านที่แบบว่าอาจจะมาเรียนไม่ทันอะไรแล้วแต่นะฮะหรืออยากจะอย่างรู้เพิ่มเติมเพื่อจะรู้นิสัย
อืม ค่ะ
ทั้งหมดนะฮะอย่างที่พี่เพนีอย่างที่รู้นิสัยคนขี้หึงอย่างนี้นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ เอาไปทายได้เลยค่ะ
ไปดูในต่างๆนานานี่นะฮะหนังสือนี่ฮะท่านจะเข้าใจหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะท่านจะเข้าใจเรื่องนิสัยนี่เรียกว่าหนังสือนี่สามารถที่จะบอกชี้ได้หมดนะครับ
ค่ะ แล้วแต่เลือกซื้อจะเอาชุดไหนนะคะ
นะครับ
อ่ะวันนี้นะคะถ้าใครจะนัดดูลายมือของดิฉันนะคะก็ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
ครับ
นะคะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะคะสำหรับตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่15 16 17 18 19 กุมภา
ครับ ครับ
นะคะเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร นัดเวลามาได้เลยนะคะหรือท่านที่ต้องการติดต่อเรื่องเรียนก็ โทรเข้ามาได้เลยใกล้เต็มแล้วนะคะที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ ครับ
0845279000 0845279000 หรือ 0812574369 วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะโดยเฉพาะท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะนอนหลับฝันดีก่อนนอนหัวถึงหมอนอย่าลืมนะคะภาวนาจนหลับไปนะคะหลับไปเลย
ครับ
นะคะนั่นแหละท่านก็จะได้บุญเยอะมากภาวนาจนหลับไม่ใช่ภาวนาปุ๊บหลับปั๊บนะคะ
หลับไปเลย อ้าวหลับไปเลย นะฮะ
ภาวนาไปให้หลับเขาเรียกอะไรหลับในฌานใช่ไหมคะ
อ๋อ
นั่นแหละหลับไปเลย
หลับไปเลยแสดงว่าพี่ไข่หลับบ่อยตอนนั่งสมาธิหลับไปเลยคือไปนั่งผมก็ไปฝึกไงพี่ไข่ก็ไปฝึก
หลับไปเลย ไม่ ก็ให้หลับไป ก็ หลับไปกับความดีไงใช่ไหมดีกว่าไปคิดเครียดแล้วหลับ
หลับไปเลย
ใช่ของพี่ก็เหมือนกันพอเอาหมอนมาก็พุทโธธัมโมสังบางทีโคยังไม่ได้ลงไปเครื่องบินออกแล้ว โอเคค่ะ
เฮ้ยมันมุกอะไรมุกอะไรอ่ะ
<laughs> เอาบางทีถ้านอนไม่หลับก็ภาวนาได้เยอะหน่อย
นอนนะฮะอันนี้นั่งกับนอนนะฮะก็หลับไปเลยได้
ค่ะ นั่งทุกครั้งที่เรามีเวลายิ่งมีเวลานะใครที่ค้าขายแล้วเอ๊ะทำไมฉันค้าขายไม่ดีเงินหายลองเงินมันหายากหนูลองทำดูนะคะลองทำลูกค้าก็ยังมาเล่าให้ฟังเลยนะ
ครับ ลองปฏิบัติดู ครับว่า
เขาก็ภาวนาไปแล้วก็ท่องคาถาเงินล้านไปถ้าว่างๆทุกอย่างมันจิตมันก็ดีไง
ภาวนา อ๋อ อ๋อ
โอเค
เอานะครับเอาไม่เชื่อก็อย่า
โอเค ลองพิสูจน์
เพิ่งปฏิเสธไม่เชื่ออย่าเพิ่งปฏิเสธทดลองดูก่อน
ไม่มีใช่ไม่มีอะไรที่
เพราะว่ามันไม่มีอะไรเสียเนี่ย
ใช่ใช่ใช่โอเค
นะฮะ ทดลองดูได้ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณค่ะขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ